Fantastic Four เป็นภาพสะท้อนของมนุษย์ที่ก้าวไปสู่การเป็นพระเจ้า จากมนุษย์สู่พระเจ้าเนี่ย ใครใน Fantastic Four มีศักยภาพความเป็น Homo Deus สูงที่สุด วันนี้เรามาจัด tier list ของพลังของพวกเขาในสเกลระดับจักรวาลไปดูกัน อันดับที่ สี่ The Thing พี่เบนเนี่ยคือมนุษย์อัปเกรดที่แข็งแกร่งสุดๆ แต่ยังคงถูกจำกัดด้วยกฎทางกายภาพทางฟิสิกส์ทางสสารเขาเป็นมนุษย์ชีวภาพขั้นสูงเท่านั้นที่มีความแข็งแกร่ง อันดับที่ สาม Human Torch คนคนนี้เขาก้าวข้ามขีดจำกัดทางชีววิทยาเขาควบคุมพลังงานบริสุทธิ์ซึ่งเป็นรากฐานของจักรวาล นี่คือ step แรกของการที่กลายไปเป็นนายแห่งกฎฟิสิกส์ อันดับที่ สอง Invisible Woman พลังจิตคือการปลดศักยภาพขั้นสูงของสมองทำให้ไม่ต่างจากการควบคุมความเป็นจริง และอันดับที่ หนึ่ง คนคนนั้นก็คือ Mister Fantastic ผู้ไปถึงระดับ Homo Deus ไม่ใช่แค่ทางศักยภาพที่ยืดหดตัวแบบทางชีววิทยาอะไรพวกนี้เนาะแต่ยังมีสติปัญญาที่ดีที่สุดคือเข้าขั้นระดับเป็นแบบ Homo Deus ได้เลยยกระดับตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครอยากเห็นพลังระดับพระเจ้าพวกนี้แบบเต็มตานะครับ ต้องไปดู The Fantastic Four ในโรง IMAX เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีถ่ายทำมาเพื่อระบบ IMAX โดยเฉพาะ ซึ่งฉากที่สำคัญสำคัญอย่างการขยายให้เต็มจอยักษ์ เราได้เห็นพลังแบบระดับจักรวาลของพวกเขากว้างกว่า ชัดกว่า เต็มตากว่าในโรงปกติแน่นอน ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ในโรงภาพยนตร์ IMAX เท่านั้นนะครับ จองตั๋วล่วงหน้าได้วันนี้ห้ามพลาด